นี่ค่ะทุกคน มันจะมีเขียนหมดเลยว่าแบบห้องไหนคือห้องไหนค่ะ เป็นแบบแผนค่ะทุกคน แบบแผนที่ไม่ใช่แบบมาจากเล่มนะ อันนี้คือเป็นแผนที่ซื้อมาในที่ที่เป็นแผนหนูก็ว่าไว้ว่าทุกคนว่าแบบน่าจะเก็บไว้ในที่เดียวกันนะ ทุกคน สวยไหมชอบรูปนี้มาก อันนี้ก็ซื้อมาเพราะชอบมากแบบจำได้ว่าตอนไปอ่ะคือมันสวยมากแล้วแบบหิมะตกด้วย แล้วคือชอบแบบ I love I love เลย เป็นคนที่ชอบนั่งรถไฟมาก แล้วแบบตอนนั้นไปแล้วก็นั่งรถไฟค่ะ ชอบมาก แต่ตอนนั่งเด็กมาก คือแบบยังเป็นเด็กที่ใส่แว่นสีชมพู <laughs> ใส่แว่นสีชมพูไป แล้วก็อันนี้เป็นที่ฮอลแลนด์ค่ะ เป็นทิวลิป ซึ่งสมัยก่อนหนูชอบดอกทิวลิปค่ะ ตอนนี้ชอบดอกเดซี่นะ คือเปลี่ยนแล้ว อันนี้จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนแต่หนูเดาว่าซื้อที่รัสเซียค่ะ หนูจำไม่ได้ เอ้ย ใช่ใช่น่าจะซื้อที่รัสเซีย น่ารักป่ะทุกคน เป็นแบบสีน้ำแล้วแบบ texture มันดีมากอันเนี้ย ชอบมาก อันนี้ก็รัสเซีย รัสเซียเยอะมากทุกคนแบบ ถ้าแบบสังเกตนะที่หนูก็แบบไปรัสเซียประเทศเดียว เออจริงๆคือรัสเซียเยอะแบบเยอะมากๆ เยอะแบบที่สุดของที่สุดแล้วอะอืม อันนี้คือรัสเซียอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นพระราชวังค่ะทุกคน คือพระราชวังอ่ะมันเหมือนกันหมดเลยเว้ยทุกคน คือมันต้องมีคนที่แบบแบบชำนาญการเขาเรียกว่าอะไรอะ professional ในการจำนะ ซึ่งหนูแบบจำไม่ได้ ก็คิดว่าเหมือนกันหมดนี่แหละ ก็ถ้าแบบเอ่อก็อย่าด่าหนูนะคะทุกคน หนูจำไม่ได้จริงๆนะคะขอโทษนะคะ สวยป่ะทุกคน สวยมาก อันนี้เป็นแผ่นใหญ่ อุ้ยจำได้แล้ว คุณคุณแล้วค่ะทุกคนจำได้แล้วค่ะ แต่คือเอาจริงพระราชวังไปเยอะมากแล้วแบบจำไม่ได้อะแบบ คือตั้งแต่ไปออสเตรียใช่ไหม แล้วก็ไปพระราชวัง แล้วก็พอมาเซียก็พระราชวังอีก แล้วก็อีก คือมันเยอะมากแบบพระราชวังเยอะมากก็จำไม่ได้ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าหนูจำผิดหรืออะไรยังไง ก็หนูพยายามอ่านอยู่นะคะ นี่ค่ะทุกคน มันจะมีเขียนหมดเลยว่าแบบห้องไหนคือห้องไหนค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ เป็น เป็นแบบมันจะบอกหมดเลยว่าแบบเป็นห้องอะไร ดีมากเลยอันเนี้ย น้องหนูชอบมาก จบกันชีวิต The Winter Palace ค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นห้องบันไดค่ะ อันนี้น่าจะเป็นข้างนอก ใช่ อันนี้จะเป็นข้างนอก เป็น Jupiter Hall หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไว้ทำอะไรค่ะ เพราะหนูจำไม่ได้ ที่จริงตอนไปมีไกด์เขาเล่าให้ฟัง จะมีไกด์ท้องถิ่นมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าหนูจำไม่ได้เลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆอันนี้เป็นแกลเลอรี่ค่ะ อันนี้คือห้องอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่รู้จริงๆ ห้องมันเยอะมากเว้ยทุกคน แล้วจำไม่ได้เลย คือมันมีเขียนนะ แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือห้องอะไรอะ นั่นแหละ เพราะว่ามันเขียนว่า auditorium นั่นแหละ แล้วแค่นี้แหละทุกคน หนูไม่รู้ว่าจำไม่ได้เลย ขอโทษ sorry มากๆนะคะ นี่คือ Winter Palace นะคะ ที่รัสเซียค่ะ ให้ทุกคนเจอแล้ว นี่ค่ะ อยู่ในนี้อีกค่ะทุกคน อันนี้เป็นแบบแผ่น อันนี้เป็นแบบแผ่นค่ะทุกคน แบบแผ่นที่ไม่ใช่แบบมาจากเล่มนะ อันนี้คือเป็นแผ่นที่ซื้อมาในที่ที่เป็นแผ่น หนูก็ว่าไว้ว่าทุกคนว่าแบบน่าจะเก็บไว้ในที่เดียวกันนะ เพราะมันอยู่ในลิ้นชัก ซึ่งแบบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ เพราะว่าคือหนูเพิ่งจัดห้องใหม่ใช่ไหม แล้วก็ให้คุณแม่มาช่วยจัดด้วย ซึ่งหนูว่าแม่น่าจะเป็นคนอาศัย ซึ่งนี่ค่ะ อันนี้คือเป็นแผ่นที่แบบสะสมที่น่าจะเป็นน้องหนูเริ่มสะสมก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแผ่นที่ซื้อมาแยกแต่ละใบนะคะ แต่ละใบค่ะ ย้ำว่าแต่ละใบค่ะ ซื้อคนละที่กันนะคะ อันนี้คือไม่เป็นเล่มนะคะ เป็นใบ ก็ดูเอาละกันนะคะทุกคน หนู หนูต้องขออภัยด้วยที่หนูไม่รู้มันคือที่ไหนนะคะ แต่ว่า มันในฝรั่งเศสปะ ใช่เปล่าเอ๊ะ ฝรั่งเศสค่ะ คือทุกคน ไม่ ไม่ ไม่พูดดีกว่า เพราะหนูไม่รู้ว่า ไม่รู้มันคือที่ไหนอะ หนูจำไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นก็ หนู search ไหม เออ ทุกคน ทำไมหนูโง่จัง หนูไม่ search ตั้งนานอะ ก็จริง คือหนูก็มี iPad อยู่ตรงเนี้ย เออ หนูไม่ search อะ ที่ไหนนี่คือที่ไหน สโลวาเกีย สโลวาเกียค่ะ สโลวาเกีย ทุกคน เฮ้ยทุกคนหนูหนูควรไปแล้วล่าสุดอะเออมีคนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้คือที่ไหนที่ไหนสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมสวิตเซอร์แลนด์ค่ะสวิตเซอร์แลนด์ในความรู้ค่ะ แต่เขาจำไม่ได้เลยเว้ยเขาจำไม่ได้เลย ค่ะสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันนี้ล่ะอ๋ออันนี้บอกไปแล้ว โอเค หมดละค่ะทุกคนอันนี้คือที่ที่ซื้อมานะคะเป็นเป็นแผ่นๆค่ะซื้อมาเป็นแผ่นๆจนรวบรวมได้เป็นปึกขนาดนี้นะคะ ก็คือต้องใช้เวลาอันแบบหลายปีอยู่นะคะ จูมาจากไหนอะ <laughs> หลายปีอะใช้เวลาสะสมอย่างอย่างคุ้มค่าไม่รู้ยังมีอีกไหมนะคะแต่ถ้าคนพบอีกก็จะเอามาให้ดูอีกค่ะ แต่ว่ามันเยอะมากแค่นี้ก็วันนี้ bye bye นะคะทุกคน เอาหมูหยองมาสวัสดีทุกคนก่อน หมูหยองครับ bye bye ทุกคนก่อน bye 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 ค่ะทุกคน